ก็เอามาชมว่าวจุฬาชุดหนึ่งเรียนอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ มาชมกันเลยครับ ว่าวจุฬาชุดหนึ่งเรียนครับ ขึ้นง่ายๆครับ ใต้ว่าวปากซ้ายครับ รวมเรียงจะได้ครับวันนี้ลองดูครับ อ้าว หนึ่งสองสามขึ้นเลยครับโอ้ขึ้นเร็วมากเลยครับ ขึ้นด้านนู้นเลยครับ หลุมม้วนด้านนู้นครับ ไปนู้นเลยครับ นู้นครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นไปลอยลมอยู่แล้วครับ ขึ้นติดลมเป็นตีเรียบร้อยแล้วครับ ชุดหนึ่งร้อยเส้นครับขึ้นหายครับ หลุมรางจะปัดวันม้วนครับแต่ด้านบน ปัดไม่ค่อยแรงครับ ต้องเปิดได้ยาวๆครับ เอาให้ขึ้นหลุมรางไปก่อนครับก็จะขึ้นไปตั้งลำได้ครับ ลอยหลุมนี้ครับชุดนี้ครับหลุมหน่วยเส้น ชุดขึ้นหายแต่ครับ ชุดนี้ไม่ได้ครับ นู่นครับลอยหลุมลอยหลุมนี้ครับ